สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องภิรมย์ Crochet ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ วันนี้จะชวนทำคอนเทนต์อะไรเรามาติดตามกันเลย วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะ ภิรมย์ก็เลยขอใส่ชุดสีชมพูให้มันเข้ากับวันแห่งความรักเนาะ เดือนกุมภาทั้งเดือนนะคะ เป็นเดือนแห่งความรักเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่ สิบสี่ ก็ได้ แล้วก็ไม่ว่าจำเป็น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันที่ สิบสี่ หรือเดือนกุมภาก็ได้ค่ะ ทุกๆวันเราสามารถมีความรักให้กันได้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องก็ดี ความรักของเพื่อนๆรอบข้างเราเนาะ ความรักของกัลยาณมิตรรอบตัวเราเหมือนกันค่ะ เพื่อนทำงานอะไรก็ว่ากันไป เราสามารถมอบความรัก มอบความรัก แล้วก็มอบความ สัมพันธ์ที่ดีๆให้กับคนรอบข้างเราค่ะ แล้วก็ก่อนจะเข้ารายการตามธรรมเนียมของช่องภิรมย์เนาะ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าบางทีเพื่อนๆก็จะแบบ เอ๊ะ เห็นว่ามันเป็นช่อง Crochet มันก็คงจะต้องน่าเบื่อแน่เลย ภิรมย์ก็เลยนี่ค่ะ สั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่งเรียกแขก สั่นกระดิ่งไม่ให้เพื่อนๆหลับ แล้วก็ช้างน้อยนำโชค โอมโชคจงมาหาภิรมย์ โชคลาภจงมาหาภิรมย์ แล้วก็เพื่อนๆของภิรมย์ที่ดูรายการนี้นะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็จะมีโชคกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> สร้างสีสันไม่ให้ช่องของภิรมย์น่าเบื่อ เพราะว่าขึ้นต้นด้วย Crochet เพื่อนๆหลายคน รวมถึงอาจจะเป็นคนทำด้วยเนาะ ภิรมย์ก็อาจจะแบบง่วงเหงาหาวนอน ทีนี้เราก็เลยมากระตุ้น energy ให้เรามีพลัง อ่ะ มาเข้าสู่คอนเทนต์นี้ อี พี นี้กันดีกว่าค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ภิรมย์จะชวนถักทอสายใยแห่งรัก อ่ะ พอพูดแบบนี้แล้ว เอ๊ะ อะไร ไหมพรมอันนี้จะมาถักทออะไร นี่ นี่เลยค่ะ ภิรมย์จะมาชวนถักทอ ดอกรัก ไหน ดูหน่อยดิ นี่ ถักทอดอกรัก เห็นไหมคะ ดอกรัก จ้าไปนี่ อันนี้ก็ได้ค่ะ ดอกรัก ไหมพรมสามารถถักให้มันเป็น เชฟ เป็นรูปทรงดอกรักได้ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเรามีหลักการเนาะ มา ส่วนเดี๋ยวภิรมย์อธิบายก่อน ดอกรักนี้ถักไปแล้วจะได้อะไร ถักไปขึ้นมาแล้วมาวางไว้ในบ้านคือมันก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่ค่ะ สมมุติไม่ต้องสมมุติเนาะ อันนี้เป็นพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยจริงเนาะ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะของกลีบ เขาเรียกอะไรดี ดอกดาวเรืองก็ได้ เป็นพวงมาลัยดาวเรืองก็ได้ค่ะ เป็นพวงมาลัยเรือนมะลิก็ได้ค่ะ เรือนมะลิจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เรือนมะลิจะหน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คือตัวเรือนมาลัยเนาะ อธิบายเป็นภาพรวมก่อน มันก็คือตัวนี้เรือนมาลัย ตัวนี้คือตัวเชื่อมเนาะ ตัวนี้คือตัวอุบะ ตรงอุบะตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ จะ create ตรงอุบะเนี้ยให้มันเป็นรูปทรงต่างๆ ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลย อุบะพวงมาลัยก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ นอกจากดีไซน์แบบนี้แล้วอะค่ะ นี่คือดอก นี่คือดอกรัก นี่คือดอกมะลิ ตรงอุบะช่วงนี้เพื่อนๆสามารถจะ create ให้มันเป็น ดีไซน์ที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าดีไซน์ของอุบะช่อนี้ค่ะ ภิรมย์จะดีไซน์มาเป็นลักษณะของพวงมะลิ พวงใหญ่ เพราะฉะนั้น อุบะช่วงนี้มันจะใหญ่หน่อย อันนี้เดี๋ยวภิรมย์ต้องทำเพิ่มเติมอีกเนาะ อันนี้แค่อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าดีไซน์ของอุบะเนี่ยมันสามารถจะ create ได้หลายแบบ อันนี้ก็คือเป็นดอกมะลิเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกรัก ดอกมะลิ ก็ว่ากันไป แล้วก็ตรงนี้ก็จะเราก็จะใส่ดอกไม้ ดอกข่า ดอกกุหลาบ ดอกดาวเรืองอะไรก็ได้ค่ะ มันก็คือจะเป็นรูปทรงนี้ เห็นไหม มันคือช่วงนี้ แต่นี่เป็นไซส์จิ๋ว เรือนมาลัยไซส์จิ๋วที่ภิรมย์เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นเป็นตัวอย่างเนาะ จะได้มองเห็นภาพเนาะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของตัวอุบะ ที่ทำมาจากดอก ดอกรัก เพื่อนๆอยากได้เขาเรียกว่าอะไร อุบะสีอะไร หรือจะให้มันสอดคล้องกับเขาเรียกว่าอะไรคะ เรือนพวงมาลัยเราอะค่ะ ให้มันเป็นสีอะไร เพื่อนๆก็ใช้ไหมพรมสีนั้นๆได้เลย ยกตัวอย่างอย่างเช่น ในช่องของภิรมย์นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะเลื่อนลงไปดูข้างล่างค่ะ ภิรมย์จะมี ของภิรมย์อะค่ะ จะโพสต์ อืมมันจะจ้าไปเนาะ ภิรมย์จะ <laughs> พูดรอเรือรอลิงนี่พันกันไปหมดภิรมย์เอ้ย ภิรมย์จะโพสต์ดีไซน์งานพวงมาลัยประมาณ สี่ห้า แบบ เพื่อนๆลองเลื่อนลงเข้าไปดูได้ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นไอเดียในการทำพวงมาลัยเนาะ ส่วนการทำพวงมาลัยอะค่ะ เดี๋ยวภิรมย์จะมาสอนเอ่อแล้วก็จะมาชวนทำเรื่อยๆว่ามันจะสามารถดีไซน์ หรือว่าถักทอเส้นไหมของเราอะให้ออกมาในรูปแบบเอ่อสร้อยสังวาลมะลิ ดอกรัก ดอกมะลิ ดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ดอกทิวลิป ต่างๆ นานา เดี๋ยวว่ากัน นี่ เรามาเข้าสู่คอนเทนต์ อี พี นี้กันเลย ถักดอกรักใช่ไหม เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ เราหลักการง่ายๆเลยเวลาเพื่อนๆที่อยากจะถัก หรืออยากจะ ทำชิ้นงานอะไรขึ้นมาในส่วนของเส้นด้ายเนาะ เพื่อนๆลองมองเป็นภาพดูนะ คือเมื่อก่อนภิรมย์ก็เคย เมื่อก่อนไม่ไม่ได้ไม่ได้นึกเป็นภาพนะเวลาเรียนเวลาท่องหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามที เราจะไม่มีสูตร เราจะไม่มีเทคนิคในการมองเป็นภาพเนาะ แต่พอเราก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็ได้เห็นข้อดีข้อเสียกับการแบบจำแบบทฤษฎีกับจำแบบเป็นภาพ ความจำมันก็ได้เหมือนกัน แต่มองเป็นภาพเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็จดจำได้แม่นยำมากขึ้นเนาะ อันนี้เทคนิคอันนี้มันก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเหมือนเดิมเลยค่ะ สไตล์ภิรมย์อยู่ที่เพื่อนๆจะ เขาเรียกอะไร ชอบแบบไหนแล้วก็ถนัดแบบไหนมากกว่า Pirom จะมาชวนถักดอกรัก เพราะฉะนั้นดอกรักเพื่อนๆลองมองภาพดอกรักเนาะ ดอกรักเขาจะมีกลีบเห็นไหม กลีบ เอาสีเขียวดีกว่าเนาะ สีเขียวมองเห็นภาพชัดเจนดี นี่ เชฟหรือรูปทรงของดอกรักเขาจะมีเป็นกลีบห้ากลีบ โดยตามธรรมชาติเรานึกนึกภาพดอกรักตามธรรมชาติ หนึ่งดอกเนี่ยเขาจะแบ่งประกอบไปด้วยกลีบ กลีบดอกห้ากลีบ กลีบดอกแต่ละกลีบเขาจะมีสวดทรงของเขาเองเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี่คือหลักการนะคะ ถัก Crochet ไม่ใช่ว่าไม่มีหลักการนะคะ มีหลักการแต่หลักการกับการทำภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ง่วงนะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม กลีบ นี่หนึ่งกลีบ กลีบดอกรักนะ ไม่ใช่กลีบส้ม <laughs> จะคิดไปไกลนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่รักของพี่รม เรามองเป็นภาพเราก็จะเห็นตามเชฟจริงๆของดอกรักอะค่ะ มันจะมีรูปทรงแบบนี้ เห็นไหม ตรงนี้ เห็นไหมคะ อ่ะ ตรงนี้มันจะเป็นปุ่ม ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นนูนๆออกมา อ่ะ เดี๋ยวพี่รมวาดเป็นภาพ ตอนที่ทำก็คือวาดเป็นภาพในหัวเนาะ เราก็จะเห็นถึงความสวยงามในหัวเราที่เรามโนนึกขึ้นไป แต่พอเราจะมาทำจริงๆเนี่ยค่ะ เราเพื่อนๆคนไหนนึกเป็นภาพโดยการวาดขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนี่ พี่รมวาดเป็นภาพขึ้นมา อันนี้เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไร กลีบของดอกรักตัวเป็นตัวแทนของกลีบดอกรักแต่ละกลีบเนาะ ทีนี้อันนี้มันก็คือปุ่มนูนๆขึ้นมาเนาะตามธรรมชาติของดอกรัก อันนี้มันคือส่วนส่วนอีกส่วนหนึ่งของดอกรักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกลีบ จริงๆดอกรักก็มีห้ากลีบเนาะ แต่พี่อรมว่าอันนี้เป็นแค่สี่กลีบ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คิดว่าพอเพื่อนๆวาดมาเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วเวลาถัก Crochet เนี่ยเราจะถักยังไงให้มันขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ Crochet เนาะหลักการมันก็แค่พันหนึ่งครั้งพันสองครั้งพันสามครั้งลอดห่วงดึงได้เข้าดึงได้ออกแค่นี้เอง เอาเอาวิธีการทำง่ายๆไปก่อน ส่วนขั้นตอนเนี่ยมันสามารถ adapt ได้ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเนาะเรามาเริ่มกัน ตรงนี้วงเชือกเส้นตรงนี้มันคือโซ่ ตรงนี้ มันคือการทำแบบนี้ มันคือการพัน มันคือการดึงได้ มันคือการดึงได้ พันได้ดึงเข้ามา แล้วก็ถักให้มันเป็นรูปทรงนี้ ส่วนทำยังไงมันถึงจะค่อยๆขึ้นมา เป็นลักษณะนูนแล้วก็บรรจบกันตรงนี้ เดี๋ยวพี่รมจะพาไปทำเนาะ อ่ะทฤษฎีมองเป็นภาพเรามองเป็นเรียบร้อยแล้ว มันก็คือการทำโซ่ขึ้นมา ทุกอย่างพื้นฐานมันเริ่มมาจากโซ่ อุปกรณ์ในการทำก็เหมือนเดิมเลย เข็ม Crochet ที่ตัดได้แล้วก็ไหมพรม เพื่อนๆอยากทำอุบะเป็นสีอะไรเพื่อนๆก็ใช้ไหมพรมสีนั้นๆ จะบอกอีกนิดนึงก็คือไหมพรมเนี่ยเขาก็จะมีหลายประเภทเนาะ ไหมพรมอันนี้ภิรมย์ใช้ milk cotton เป็นไหมพรมนม ที่ชอบใช้ milk cotton มันอาจจะมีราคาแพงกว่าหน่อยเนาะ แต่เพื่อนๆสามารถหาหาคนขายที่มีราคาย่อมเยาลงมาหน่อยก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆต้องซื้อจำนวนเยอะหน่อย ถ้าเกิดซื้อต่อก้อนอ่ะบางบางบางร้านหรือบางเว็บเขาจะขายแพง ก็ลองดูเนาะ ลองเสาะหาดู ไหมพรมนมที่ภิรมย์ชอบใช้เวลาถักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ ดอกกุหลาบก็ดี เรือนพวงมาลัยก็ดี ข้อดีของไหมพรมนมคือนุ่ม ถักแล้วนิ้วไม่ล็อก สาเหตุอีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆหลายคนส่วนใหญ่ไม่ชอบทำถัก Crochet เพราะว่าถักไปบ่อยๆแล้วนิ้วมันจะล็อก เทคนิคก็คือแก้โดยการใช้เส้นไหมพรมที่มีความอ่อนนุ่ม ผิวสัมผัสนุ่ม ภิรมย์ชอบส่วนตัว แล้วเวลาถักขึ้นมาค่ะ milk cotton เนี่ยค่ะ เขาจะได้เป็นรูปทรงเป็นรูปร่าง มี shape ที่สวยงาม ส่วนความยาวของดอกอุบะของเพื่อนๆก็อยู่ที่ตัวเรือนพวงมาลัยเนาะ หรือว่าตัวนั้นอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะทำแบบอุบะเรือนพวงมาลัย ดอกรักสามารถนำไปประดับบ้านได้ไหมนำไปประดับบ้านได้ค่ะ แบบนี้เดี๋ยวภิรมย์ให้ดูนะ นอกจากดอกรักที่อยู่บนเรือนเรือนมาลัยของเราแล้ว ดอกรักสามารถ create ได้เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะนำไปจัดแจกันก็ได้ค่ะ เห็นไหมเออตามละครจักรจักรวงวงหรือละครที่เราเห็นนะคะ จะมีบางละครเนาะผู้จัดเขาจะนำดอกรักดอกจริงค่ะ ไปเสียบกับตัวก้าน แล้วก็เอามาทำเป็นแจกันประดับ หรือจะทำเป็นม่านดอกรักก็ได้เนาะ คือดอกรักมันสามารถ create ให้มันอยู่ในทุกมุมของบ้านได้เลย อันนั้นไม่ติด แต่ขั้นตอนการทำดอกรักด้วยไหมพรมเนี่ย ความแน่แน่นอนคือคงทนอยู่ได้นาน ดอกรักจริงก็สวยค่ะ แต่เขาก็มีอายุของเขาเนาะ ซึ่งซึ่งเราใช้ควบคู่กันไปก็จะดี ดอกรักที่เราถักมาจากไหมพรมคือเราสามารถซักได้เหมือนกันนะ ไหมพรมนม เราไม่ควรซักแบบขยี้นะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือเราควรจะขยำ เริ่มต้นในการทำดอกรัก ดอกรักขนาดไซส์กลางมาตรฐานทั่วไป เหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อนๆ เอาเข็มเป็นตัวแทนของเข้ามาข้างในเนาะ นี่คือเส้นด้ายนะ ถักโซ่หนึ่งทำเป็นตัวล็อก เหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังถักเป็นตัวล็อกไม่ได้เนาะ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปดูคลิปด้านล่างของภิรมย์อะค่ะ จะมีสอนว่าเออเราทำตัวล็อกกันยังไงเนาะ จากนั้นพอได้ตัวล็อกแล้ว เราจะทำตัวนี้ นี่นะคะ เราถักไป เราเริ่มจากตรงนี้นะ เราเริ่มจากตรงนี้นะ ถักโซ่ตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปแปด จากนั้นเดี๋ยวภิรมย์จะพาทำในส่วนนี้ แล้วไล่มาเป็นส่วนนี้ โซ่แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอเพื่อนๆถักโซ่แปดเรียบร้อยแล้วเนาะ เพื่อนๆก็ตวัดเส้นด้ายค่ะ เข้ามาแล้วก็ นับโซ่ถัดลงมาสองโซ่ สองช่องเนาะ แล้วก็จิ้มมันเข้าไป ตวัดด้ายเข้ามาตามโซ่นั้น เพื่อนๆจะได้เป็นลักษณะสามเส้นอย่างนี้ พูดช้าๆ <laughs> ภิรมย์พูดเร็วไป พอได้ลักษณะสามเส้นอย่างนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ตวัดเส้นด้าย แล้วก็ถอดเส้นด้ายทั้งสามเส้นนี้ให้หมดเลย จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เพื่อนๆก็จิ้ม ในช่องถัดมาค่ะ แล้วก็ตวัดด้ายเข้าหาหาตัวเข้ามาทะลุโซ่ แล้วก็ลอดถอดด้ายออกหมดเลย หมดเลย หมดเลย มันก็จะได้เป็นลักษณะปมแบบนี้ เห็นไหม มันคือหัวของกลีบดอกรักเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเพื่อนๆถักหนึ่งครั้ง แล้วก็เชื่อมมันเป็นแค่นี้ นี่ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ ทำโซ่ขึ้นมาหนึ่งอัน จากนั้นเพื่อนๆพันด้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็จิ้มเข้าไปในโซ่ถัดลงมาค่ะ แล้วก็ตวัดด้ายลอดโซ่อันนั้นเข้าหาตัว จะได้เป็นลักษณะสามเส้นอย่างนี้ เพื่อนๆพันด้ายแล้วก็ถอด เส้นด้ายออกครั้งละสองเส้นจนหมด เพื่อนๆก็จะได้เป็นลักษณะนี้แล้วเห็นไหม มันจะขึ้นเป็นเชฟตัว ตัวหลัง มันจะเริ่มขึ้นเป็นตัวนี้ มันจะเริ่มไล่จากนี้ลงมา เนาะ จากนั้นเพื่อนๆพันหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จิ้มเข้าไปในโซ่ถัดลงมา ตวัดด้ายเข้าหาตัวลอดโซ่เมื่อกี้ดึงเข้ามา มันจะได้สามเส้นอย่างนี้ เพื่อนๆก็ถอดด้ายออกทีละสองเส้นจนหมด ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เหลือโซ่ หนึ่ง สุดท้าย ให้เหลือโซ่หลักสุดท้าย ที่มันเป็นก้นที่มันเป็นฐานเนี้ยค่ะ เห็นไหม จากนั้นพอเราถักไปแล้ว พันสามครั้งเนาะ นี่ได้สามครั้งสามเส้นเห็นไหม สามเส้นนะ เพื่อนๆเอาเข็มโครเชต์จิ้มไปที่โซ่หลักสุดท้ายเลยก็คือโซ่หนึ่ง เนาะ แล้วก็ตวัดด้ายเข้ามาหาตัวเราลอดโซ่หนึ่ง ทะลุมามันจะมีสองเส้นใช่ไหม เพื่อนๆก็ลอดมาหมดเลยค่ะ มันจะกลายเป็นลักษณะนี้ กลีบกลีบดอกรักเห็นไหม มันจะเป็นกลีบดอกรักเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ มันจะเป็นกลีบดอกรัก เพื่อนๆทำอย่างเงี้ยให้ครบห้าแฉกห้ากลีบนะเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่แปด พี่โดมทำแบบเร็วๆให้ดูเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พันหนึ่งครั้ง จิ้มมาที่โซ่หลักที่สองลงมา ดึงด้ายเข้ามาหาตัว ตวัดหมด จิ้ม โซ่ถัดลงมา ดึงลอด มันจะได้เป็นปมแบบนี้ เป็นปมแบบนี้ พันหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปในโซ่ถัดลงมานะ เดี๋ยวพี่ลมจะให้ดู พอมันเหลือหลักโซ่หลักสุดท้ายตรงนี้ เพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องพันนะ เพื่อนๆเอาเข็มโครเชต์จิ้มไป ดึงด้ายเข้าหาตัว แล้วก็ยึดโยงมันเข้ามา มันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวภิรมย์จะทำให้ดูห้าแฉกเนาะ เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่รักของภิรมย์เห็นไหม พอภิรมย์ชวนถักมันก็จะเป็นลักษณะของห้าแฉก แบ่งเป็นห้าแฉกห้ากลีบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะ มันก็มันก็อีกแล้ว ภิรมย์ชอบพูดตก มันก็จะกระจัดกระจายกัน จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม จากนั้น นี้ห้า ห้าแฉกห้ากลีบนะ จากนั้นเราเอาเนี้ยมาเชื่อมต่อกัน วิธีการเชื่อมก็ง่ายมากเลย เพื่อนๆก็ เดี๋ยวนะ ขอ ขอ ขอจัดทรงหน่อย เพื่อนๆก็เห็นไหม ตรง ตรงก้นมันนะคะ ก้นเนี้ย เพื่อนๆก็เอาก้นตรงเนี้ย จิ้มมันเข้าไป ตวัดด้ายเข้ามาเชื่อมหากัน เป็นลักษณะนี้ เพื่อนๆจะได้เป็นลักษณะนี้ เห็นไหม นี่ แบบนี้ เพื่อนๆจะเป็นลักษณะนี้ จากนั้น เพื่อนๆถักโซ่เข้าไปสาม ถักโซ่เข้าไปห้า เพราะว่าเราทำโซ่แปด ไอ้ตรงปมๆนั้นเราใช้โซ่สามใช่ไหม ที่เราทำเป็นปมๆอันเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย เราใช้ปม แปดลบสามเหลือห้าเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะทำโซ่ตรงเนี้ยเชื่อม เชื่อมหัวตรงเนี้ยเข้าหากัน เราถักโซ่จากเนี้ยลงมาเนี้ย เนี่ย ห้า มันก็จะได้ความยาวของตัว ก้านดอกกลีบดอกรัก ถักโซ่ห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อนๆคนไหนที่ทำไปพร้อมกับภิรมย์อะค่ะ ก็จะเห็นภาพแล้วก็จะเข้าใจเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มาชมช่องภิรมย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็มองให้เป็นเรื่องของความบันเทิงเนาะ แล้วก็ชมช่องของภิรมย์ก็จะได้แง่งามของความคิดแล้วก็การดำเนินชีวิตไปด้วยนะคะ นะ จากนั้นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ จับ เห็นไหม ไอ้ตรงปุ่มของเราอะค่ะ ปุ่มเห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะมีช่องว่างอยู่ เพื่อนๆจับ ไหมพรม เอ้ย ไม่ใช่ไหมพรม พูดผิด sorry Crochet เอาเข็ม Crochet จิ้มเข้าไปตรงโซ่นี้ ตรงช่องว่างค่ะ ตรงช่องว่างที่มันเป็น curve อะค่ะ ตรงเนี้ย ของทุกอัน แล้วก็เชื่อมมันเข้ามา นี่ มันจะมีช่องว่างอยู่ เพื่อนๆก็จิ้มมันไปตรงช่องว่างนั้นๆนะคะ ช่องว่าง เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ เห็นไหม พอเราจิ้ม ไอ้ตรงช่องว่างของตัวปุ่มตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจ๋า ตรงนี้มันจะมีปุ่มเนาะ ตรงนี้ค่ะที่ที่เราทำอ่ะมันจะมีช่องว่างของโซ่อยู่ เพื่อนๆก็เอาเข็มจิ้มเข้าไปเลยทำอย่างนี้ แล้วก็ตวัดด้านมันเข้ามาลอดมาหมดเลย ดึงลอดเข้ามาเชื่อมมัน เชื่อมให้มันเป็น นี่เห็นไหมพอเราตวัดได้ มันก็จะเป็นลักษณะของรูปทรงดอกรักเรียบร้อยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม อ่ะจากนั้นพอได้เป็นลักษณะนี้แล้วเพื่อนๆก็พันหนึ่งครั้งลอดห่วงมา เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆก็จะได้ดอกรักตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วนี่ อี พี นี้ง่ายมากดอกรัก รังสรรค์ดอกรักด้วยเส้นไหม นี่เห็นไหมเอามันจะมีสี นี่ค่ะดอกรักเพื่อนๆจ๋าพอเพื่อนๆได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วดอกรักของเราเพื่อนๆก็จับกลีบมันหน่อยดัดมันหน่อยเนาะมันจะได้เป็นเชฟมันจะได้เข้ารูปเข้ารอยเข้าทรง นี่ ไอตัวโซ่ที่เราถักขึ้นมามันก็จะอยู่ข้างในพอดีมันก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม ดอกรักของเรานี่ไงรูปร่างของดอกรัก ทีนี้ เพื่อนๆก็ create เลยว่าอยากได้ความยาวของดอกรัก ยาวเท่าไหร่สั้นยาวก็อยู่ที่เพื่อนๆจะออกแบบหรือว่าจะถักไปได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมดอกรักอันนี้ดอกรักล้วนๆ กับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นดอกรักประดับดอกมะลิ นี่ดอกรักดอกมะลิก็ว่ากันไป เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมคะ ง่ายเลยเราใช้ชีวิตเราเล่นเกมชีวิตกันมาแล้วเราควรจะพักสมอง มาดูอะไรที่แบบผ่อนคลายผ่อนคลายหนึ่งในนั้นก็ขอให้ช่องภิรมย์อยู่ใน เอ่อ list ของความบันเทิงของเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากถักแต่ก็อยากดูเนาะเราก็มาชวนรังสรรค์นี่ค่ะก็ทำดอกรักไปเรื่อยแล้วก็ไปประดับบ้านหรือไปประดับเรือนพวงมาลัยเนาะ ชีวิตเหมือนกันค่ะชีวิตของเพื่อนๆเหมือนกันเพื่อนๆในหนึ่งหนึ่งหนึ่งคนนะคะก็จะมีหลายหน้าที่เนาะเราก็สามารถมอบความรักในหลากหลายรูปแบบ มอบความรักในรูปแบบของลูกที่ดีเพื่อนที่ดีน้องที่ดีพี่ที่ดี พ่อแม่ที่ดี รอบข้างมอบความรักให้กันและกัน แล้วเราก็จะดึงดูดพลังงานดีๆสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวค่ะอันไหนที่มันไม่ดีคอนเทนต์ไหนที่มัน แบบ เขาเรียกอะไร ที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปเสพมันเราเสพแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นพลังงานดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคือ พระเขาพูดไว้เนาะเอ่ออยาก ได้เพื่อนแบบไหนเราก็มีนิสัยแบบนั้นแหละเขาก็จะดึงดูดพลังงานแบบนั้นเข้ามาหาตัวเราเนาะ อี พี นี้คอนเทนต์นี้ก็เรียบร้อยแล้วภิรมย์กับช้างน้อยนำโชค ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าภิรมย์จะมาชวนทำอะไรประดับบ้านอีกก็เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Valentine Day ขอให้เพื่อนๆทุกคนพบแต่รักที่ดีๆ ทั้งรอบข้าง รอบกาย รอบตัว รอบบ้าน รอบที่ทำงานทุกๆรอบเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเจอแต่ความรักที่ดีดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ภิรมย์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ภิรมย์ก็ยังมีความรักมอบให้เพื่อนๆภิรมย์เหมือนเดิมเลยนะคะ ใครที่อยากจะ เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางในการโปรโมทสินค้าของตัวเองเนาะ มีสินค้าเยอะก็สามารถส่งข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวก็ดีภาพก็ดีค่ะ ส่งมาให้ภิรมย์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวภิรมย์จะเอาไปโปรโมทให้ในเว็บไซต์ของภิรมย์เนาะ ปุ๊บ Society ค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีธุรกิจอยากจะโปรโมทให้เป็นที่รู้จัก อยากปรึกษาปัญหาธุรกิจฟรีก็ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่างเช่นกัน ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบเอ่อในการถัก มาลัยถักดอกไม้หรืองานของโครเชต์ของภิรมย์ก็ ขี้เกียจทำ <laughs> หรืออยากได้แต่ไม่อยากทำเพราะว่าแบบ ไม่มีเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อมาที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันค่ะ เดี๋ยวภิรมย์จะจัดการถักทอเส้นไหม ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ภายในบ้านให้กับเพื่อนๆเองค่ะ ความรักของภิรมย์ที่จะมอบให้เพื่อนๆหมดแล้วเนาะ มีเพียงเท่านี้ แล้ว อี พี หน้าภิรมย์จะมาชวนถักทอรังสรรค์ไหมพรมในรูปแบบใดที่เป็นผลิตภัณฑ์ในบ้านของใช้ในบ้านแบบใด ก็เดี๋ยวกลับมาติดตามและพบกันใหม่นะคะ อี พี นี้ภิรมย์กับช้างน้อยนำโชค ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆพบกับความรักที่ดี ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตาม ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย